สวัสดีครับ วันนี้มาดู เหรียญรุ่นสองนะครับ ยอดนิยมปี สองพันห้าร้อยสอง ทั้งสองบล็อกนะครับ ก็ ทางด้านซ้ายมือของจอนี้ก็จะเป็นเหรียญ รุ่นสองบล็อกรอไหลนะครับ แล้วก็ทางขวามือก็เป็น บล็อกมอสั้นนะครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ แต่สร้างเพียงเนื้อเนื้อเดียวนะครับ ก็คือเนื้ออัลปาก้า นะครับสำหรับบล็อกนิยมนะครับ เนื้ออัลปาก้าไม่ชุบนิกเกิลนะครับ ก็มาดูรอไหลกันก่อนครับรอไหล นี่คือเหรียญรุ่นสอง บล็อกรอไหลนะครับ เนื้ออัลปาก้าครับ ไม่ชุบนิกเกิลนะครับ จะมีอีกบล็อกนึงก็คือเป็นล้อไหลบล็อกชุบนะครับ อันนั้นจะเป็นการชุบนิกเกิลนะครับ ชุบเงาเลย นะครับ แต่เนื้อข้างในก็จะเป็นโลหะผสมนะครับ อันนี้ไม่ชุบนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ ก็มาดูรายละเอียดของเหรียญครับ นะครับ ตามสไตล์เหรียญปั๊มนะครับ คมชัดลึก นะครับ ก็ดูใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ นี่ครับบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเรียก บล็อกล้อไหลนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงรอเรือสองตัวนี่ครับ มี มีเนี่ยครับ มีแท่งแท่ง นะครับ คมๆนะครับ ไหลลงมาเนี่ยครับ ก็จึงเป็นที่มาของรุ่น สองบล็อก รอไหลนะครับ บางคนเรียกรอขีดนะครับ ได้ทั้งคู่นะครับ รอไหลรอขีด นะครับ เนี่ย จะมีความคมชัดนะครับ สั้นยาวไม่ไม่ ไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะครับ ก็ บางเหรียญก็ไม่ไม่ไหลเลยก็มีนะครับ ไม่ติดเลยก็มี เคยเจอนะครับ เท่าที่ผ่านมาหลาย หลายหลายเหรียญก็ ไม่มีไหลก็มีนะครับ นะครับ นี่ดูครับความคมชัดนี่ครับ ดูความคมนะครับ ก็จะเส้นสายรายละเอียดนะครับ ก็ ถ้าในสภาพสวยๆนี่ก็ดูง่ายครับ นะครับ ดูความคม ตามซอกตาม เส้นสังคตินะครับลวดลายนะครับ ความคมชัด ความลึกนะครับ เหรียญนี้ก็จัดว่าเป็นเหรียญที่ สวยนะครับ สวย แต่ไม่ได้ถึงกับสวยมากนะครับ จมูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ก็เกิดจากการปั๊มนะครับ จมูก นี่ครับจะ ดูตรงนี้ครับทำไมถึงบอกว่า มีความสมบูรณ์นะครับก็คือจุดไข่ปลาเนี่ยครับ จุดไข่ปลาเนี่ย รอบๆเหรียญเนี่ยครับ โดยส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยติดครบทุกทุกเม็ดนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ หายไปสองเม็ด นะครับ ไข่ปลาเต็มๆไข่ปลาติดดีๆก็ทักทายกันมาได้เลยครับ ชอบเลย แต่ก็ สวยๆผิวพรรณดีๆก็รับเช่าอยู่แล้วครับ ทีนี้มาดู จุดพิจารณานะครับของเหรียญรุ่นสองบล็อกล้อไหล ปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ ง่ายๆเลยครับก็ เราเราจำหน้า หน้าหลวงพ่อให้ได้ก่อนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ ดูองค์ประกอบของเหรียญนะครับ หน้านี้ หลังพระพุทธเป็นแบบนี้นะครับ นี่มาดูจุดจ่ายตังค์ด้านหน้าครับมีให้ดูเยอะมากเลยนะครับ ดูจุดแรกครับเรียกแบบว่าเจอปุ๊บแท้เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ ตรงปลายศอกของพ่อเนี่ยครับ จะมี แท่งคมๆเนี่ยครับเป็นเข็มแหลมๆเนี่ยครับ ถ้าเจอตรงนี้ก็แท้เลยนะครับนะตอนนี้ มีเหรียญเก๊นะครับแต่ว่าก็ยังทำได้ไม่ดีนะครับ แต่ก็นี่ครับ ปลายจีวรเห็นไหมครับความคมความ ความคมชัดนะครับ นี่นี่ ดูง่ายเลยนะครับอย่างนี้ ไปดูหน้าครับดูหน้าใกล้ๆนะครับ ดูในร่องหูเนี่ยครับ คมมาก นะครับเส้นสายเหล่านี้ก็ ต้องติดนะครับมันเป็นธรรมชาตินะครับจากบล็อกนะครับ แล้วก็นี่ครับเส้นแตก ตรง ร่องไหปลาร้าเนี่ยครับ มีเส้นคมๆหนึ่งเส้น นะครับนี่ แล้วก็นี่ครับ สำคัญอีกจุดหนึ่งนี่ บนสังกติเห็นไหมครับนี่ครับ บนสังกติใกล้ๆคางเนี่ยครับมีเส้นแตกนี่ครับคมๆเลย โอ้โห คมชัดเลยครับ อย่างนี้ดูง่ายนะครับ แล้วดูสังคติครับนี่ สังคติต้องตั้งนะครับ เป็นเหลี่ยมๆเป็นสันอย่างนี้เลยนะครับ สังคติจะไม่มน ไม่ล้มนะครับ ก็นี่ครับปลายสังคติจะมีเนื้อแตกเส้นแตกเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ก็ เป็นจุดดูเก๊แท้ได้นะครับ นี่ครับดูความคม ลวดลายลายเส้นนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังครับ จุดพิจารณาด้านหลังนี่ก็ สำคัญเลยนะครับนี่ ดูตรง ท้องยันนะครับ เสาอากาศตรงนี้ เนี่ยครับคมกริบเลย ตั้งๆเนี่ยครับ สำคัญนะครับ ต้องมีนะครับถ้าไม่มีเก๊เลยนะครับ แท้ต้องมีทุกเหรียญนะครับ ทุกเหรียญต้องมี ถ้าไม่มีตรงนี้เก๊เลยนะครับ ตัวเก๊หลายตัวที่เห็นนะตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีนะครับไม่มี ตัวเสาอากาศตรงนี้นะครับไม่ติด นะครับ แต่แต่ก็ต้องดูให้ดีนะครับไม่ใช่จำตรงนี้อาจจะทำได้ก็ได้นะครับเดี๋ยวดูความคมแล้วก็ดู รายละเอียดส่วนอื่นประกอบนะครับเดี๋ยวดู หน้าพระพุทธ นะครับดูกระแสเหรียญครับดู เสี้ยนศาสตร์กระจายเต็มเหรียญครับ นี่ครับ นี่คือเบสิกง่ายๆนะครับของการดูพระเหรียญเลยครับ นี่ครับ คมชัดลึก นะครับ ดูเสาอากาศชัดๆดีๆครับเนี่ย ต้องมีนะครับย้ำเลยครับต้องมี นะครับดูความคม นะครับ ก็ ผิวก็จะเรียบๆตึงๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเรา ตะแคงเหรียญพลิกเหรียญก็จะเห็นกระแสของเหรียญนะครับมีขนแมว วิ่ง นะครับ คมๆอ่านี่คมชัดไว้ก่อนนะครับ ก็ดูง่ายๆครับดูง่ายๆนี่ก็ตัวตัดครับตามยุคเลย แล้วก็ สำหรับจุด พิจารณาตัวตัด จุดใจต่างของตัวตัดก็เนี่ยครับตรงนี้ครับเนี่ย ก็เอาไว้ใช้ดูได้นะครับอันนี้ก็ เป็นจุดจ่ายตังค์ได้นะครับแต่ตอนนี้คาดว่า คงจะยังไม่ต้องพิจารณาลึกถึงขนาดรอยตัดนะครับดูแค่องค์ประกอบที่ผมบอกนี่ ก็ใช้พิจารณาเหรียญแท้ได้นะครับเพราะว่า เก๊นี่ก็ยังทำได้ไม่ได้ใกล้เคียงมากเท่าไหร่นะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับ ล้อไหลไม่ชุบนะครับแต่สร้างปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับด้วยเนื้ออัลปาก้า นะครับ บางคนเรียกอัลปาก้าเปลือยนะครับก็คืออัลปาก้าไม่ชุบนิกเกิลนะครับอันนี้คือบล็อกนิยมสุดนะครับ ต่อไปมาดูอีกหนึ่งบล็อกครับก็ จะสร้างในปีเดียวกันนะครับก็เป็น เหรียญรุ่นสอง ปี สองพันห้าร้อยสอง กันนะครับ บล็อกมอสั้น นะครับบล็อกมอสั้น ก็เป็นเนื้อเดียวกันครับเนื้ออัลปาก้าเปลือยครับอัลปาก้าไม่ชุบนิกเกิลนะครับ บล็อกนี้สวยๆหายากนะครับ ถ้าใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่านะครับทักมาได้เลย นะครับก็ความนิยมก็จะ น้อยกว่าล้อไหล เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย ถ้าเทียบกันสวยๆ ก็ หายากเหมือนกันนะครับ สำหรับมอสั้นนี้ยัง ยังไม่เจอของเก๊นะครับ แต่ว่า ก็จะมีเหรียญย้อนยุคนะครับ ที่ทำย้อนยุคมาภายหลัง จากที่หลวงพ่อไข่มรณภาพนะครับ ก็จะใช้บล็อกที่มีความใกล้เคียงกันนะครับ ใบหน้ามีความใกล้เคียงกันนะครับ ก็สมัยก่อนก็มีการถกเถียงกันอยู่นะครับจำได้สมัยก่อนนี่ก็ เอ่อ เล่น นำนำเหรียญย้อนยุคมา มาเล่นกันเป็นทันก็มีนะครับ แต่ด้วยข้อมูลด้วยการเล่นหาที่ชัดเจนนะครับ ก็ทำให้ ข้อพิพาทตรงนั้นตกไปนะครับ ก็คือ ชัดเจนว่าอย่างนี้นะครับ เรียกหมอสั้นนะครับ แท้ทันนิยมนะครับ และหายากด้วยที่สำคัญนะครับ สมัยก่อนสมัยก่อนมอสั้นนี่ ส่วนตัวคิดว่าเจอน้อยกว่าล้อไหลนะครับ สมัยก่อนนะ สมัยก่อน สมัยนี้ก็พอๆกันนะครับ สวยๆก็หายากพอกัน นะครับ สมัยก่อนนี่มอมอสั้นนี่จะหายากกว่า แต่ก็ไม่แน่ครับ ไม่ไม่เสมอไป เพราะว่าอาจจะ ออกไปข้างนอกเยอะ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ แต่เล่นหากันมาตรฐานนะครับ มอสั้นดูยังไง ทีนี้ก็ดู เนี่ยครับ เมื่อกี้ดูล้อไหลเราดูล้อเรือสองตัว มอสั้นเราดูมอม้าตัวนี้ครับ ก็ก็ไม่ไม่ไม่ทราบว่าใครเรียกนะครับ ใครตั้ง แต่ก็เรียกกันมานะครับ แต่สมัยก่อนว่า มอสั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะมอมอม้าเนี่ยครับ สั้นกว่าตัวอื่นเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นที่มาของบอกมอสั้น นะครับ จัดสร้าง ปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ เหมือนกัน ด้วยเนื้ออัลปาก้าเหมือนกันนะครับ บางเหรียญนะครับ ก็จะมีความเงาเงา นะครับ แล้วก็จะมียาขัดดำๆนะครับ เราเรียกว่าผิวกระจกนะครับ ทั้งทั้งสองบล็อกนะครับ ยิ่งเงาก็ แล้วแต่คนชอบนะผมก็ชอบแบบเงาเลย แต่บางเหรียญก็ขัดเงาจนแบบความคมหายไปก็มีนะครับ ก็สวยๆก็ทักมาได้นะครับ มอสั้น ตามหาอยู่ตลอดครับ ทีนี้มาดู เอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ของมอสั้นก่อน นะครับ ด้านหน้าเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีเหรียญ รุ่นย้อนยุคนะครับ ที่ทำได้ใกล้เคียงนะครับ หน้านะครับ มีความละไม้คล้ายคลึงกัน นะครับ ไม่ไม่ได้แบบเหมือนซะทีเดียวนะครับ แต่บางคนก็ ก็อาจจะ ผิดไปนะครับจำผิดนะครับ ทีนี้มาดู ว่ามอสั้นแยกยังไงนะครับพลิกหลังเลยครับพลิกด้านหลังมา อันดับแรกเลยดูตรงนี้ครับ ดูตรงตรงยันตัวนี้นะครับตำแหน่งของยันเนี่ยครับ จะไม่กึ่งกลางเหรียญจะไม่กึ่งกลางหูเหรียญนะครับ จะ เอียงเยื้องไปทางด้านซ้ายมือของเรานิดนึงนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงหัวเนี่ยครับ ตรงหัวยันตรงเนี้ย นะครับ ก็จะมีความ เล็กแหลมนะครับ ถ้าเกิดว่ารุ่นที่ ย้อนยุคออกมาเนี่ย หัวเขาจะ ใหญ่ๆกลมๆนะครับ แล้วเส้นก็จะมีความบางๆหน่อย นะครับอันนี้ก็จะเส้นยันก็จะหนาๆ นะครับ หัวก็จะมีความเล็ก สมส่วนนะครับ แหลมๆนิดนึง นะครับ ทีนี้มาดูจุด พิจารณาด้านหน้านะครับสำหรับหมอสั้นนี่ก็ดูไม่ยากนะครับ เราดูตรงนี้เลยครับหมอสั้นเนี่ย ส่องเข้ามาตรง รอเรือนี่ครับ โทษทีตรงงองู เห็นไหมครับ หางงองูนี่จะแตก เป็นแฉกนะครับ แล้วก็ สอเสือนะครับ ปลายหางสอเสือเห็นไหมครับ ก็จะมีรอยแตก แล้วก็สระอีตรงสระอีนะครับจะมีรอยแตกข้างบน สมัยก่อนเซียนเก่าๆนี่เรียกว่าหลังคาแตกนะครับตรงสระอีนี่ ก็เป็นจุดพิจารณาสำหรับมอสั้นอีกจุดหนึ่งนะครับ ดูง่ายครับนี่ดูไม่ยากพลิกหลังมาก็รู้แล้วครับว่ามอสั้น ยังไม่พบเจอของเลียนแบบนะครับแต่ว่า มันจะไปละไม้คล้ายคลึงกับเหรียญ ย้อนยุคนะครับในเรื่องของ หน้าตาด้านหน้านะครับจะคล้ายๆกันนะครับแต่จริงๆก็ แยกไม่ยากนะครับเพราะว่าเหรียญย้อนยุคนี้จะมีความ มีความตื้นเบอร์นะครับจะไม่ค่อยคมชัดเท่ากับมอสั้นนะครับ ตัวตัดก็ประมาณนี้ครับ ดูไม่ยากครับแต่ว่าสวยๆหายาก นะครับสำหรับมอสั้นนะครับ ประสบการณ์สุดยอดทั้งคู่ครับ ได้ยินมาตลอดครับตั้งแต่ เด็กยันโตนะครับ เหรียญรุ่นสองเนี่ยสุดยอดประสบการณ์จริงๆ ก็ล้อไหลนี่ก็เกิดขึ้นกับตัวเองเยอะมากนะครับ มอสั้นนี่ก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวก็ชอบทั้งคู่นะครับทั้งสองบล็อกเนี่ย ก็ ดูไม่ยากนะครับ นี่ครับ รอไหล ไม่ชุบ มอสั้นนะครับ บล็อกนิยมนะครับ ทั้งคู่ สวยๆหายากนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ สวยๆ ทักมาได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ยครับ ที่สนใจเช่าหาสะสมนะครับ เหรียญรุ่นสองนะครับ ที่ราคายังจับต้องกันได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะนำเหรียญรุ่นแรกนะครับ มาให้พิจารณานะครับ ให้ชมกัน แล้วก็ได้รู้จัก แล้วก็รู้วิธีการพิจารณาเหรียญแท้นะครับ ว่าว่าดูยังไงนะครับ จริงๆในในกลุ่มก็ผมก็ได้ทำรูปภาพชี้ตำหนิไว้ของหลายๆรุ่นนะครับ ว่าดูยังไงนะครับ เหรียญแท้ดูยังไงนะครับ วันนี้มาดูในรูปแบบของวิดีโอกันบ้างนะครับ ก็เป็นการแบ่งปันนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสำหรับท่านที่มีพระหลวงพ่อไข่นะครับ ที่จะแบ่งปันนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งๆสองรุ่นนี้นี่สวยๆก็ยินดีรับเช่านะครับนะครับ รุ่นสองรอไหลไม่ชุบนะครับ รุ่นสองบล็อกมอสั้นนะครับ เนื้ออาปาก้านะครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ ก็เป็นรุ่นที่น่าสะสมนะครับ ด้วยประสบการณ์ด้วยความนิยม แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมีพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีพุทธคุณที่เยี่ยมยอดเลยทีเดียวนะครับ ก็แนะนำนะครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ ศิษย์ธรรมรังสี สวัสดีครับ